ผมไม่ดิ
ผมไหม
พักเถอะวะหลังเล่าไก่
ไปยัง
สลองผมไหมเร็วเฮ็ดจังไดโต๊ะญี่ปุ่นน่ะบ่เคยเห็นจักเทื่อเคยเห็นแต่โต๊ะลาวเฮานี่แหมโต๊ะญี่ปุ่นอื้อบ่ขึ้นวะอ้าวเอ้ยจังไดว่าโต๊ะญี่ปุ่นวะมันมีแต่ขาว่าโต๊ะญี่ปุ่นวะอืมแม่นบ่วะเอาสูงส่ำไหนวะอืม
บักตั้ม
เอ้ามันยังอีกเหรอ
มันแล้วละติโต๊ะญี่ปุ่นกูน่ะ
มาโดดดาโลดมันท่านแล้วอยู่ญี่ปุ่นนั่นน่ะ
โอ้ย มึงนี่เนาะขาจะนั่งวันนั่งเล่นนี่อย่างเนี่ยเอา
ไปใส่มา
ไปตัดผม
มาตัดผม
เออ ไปตัด
จักบาท
สองร้อย
เฮ้ยอืม
เป็นหยัง
ขอเงินซื้อยาเส้นสิบสองบาทบ่ให้มันจะหมดแล้วนี่น่ะสองร้อย
อ้าวเกี่ยวหยังกับยาเซน
โอ้เฮ็ดเวียกจะตายแล้วเจ้าญี่ปุ่นท่านแล้วแต่เมื่อวานเนี่ย
ยาเส้นมันบ่มีประโยชน์เนาะกูสูบน้ำบ่ได้กูสิซื้อให้เด้อ
ผมไม่ดิ
ผมไหม
พักเถอะวะหลังเล่าไก่
ไปยัง
สลองผมไหมเร็ว
มึงอย่ามาเล่นมึงไปเฮ็ดโต๊ะญี่ปุ่นของกูให้มันแล้วไป
บ่ให้ดิ
กูสิซื้อยาเส้นให้ดอก
บ่ได้ดิผมไม่น่ะ
บ่
ผมไม่เอาเลย
บ่กูเอาบ่กูเอาบ่ลงตาดำหมด
ทีที่ ตามรับให้กูรอดเยอะเนาะ
ไป ไปไปไปเฮ็ดให้มันแล้วเดี๋ยวกูกลับมาเบิ่งไหม
ให้กูเฮ็ดแตะเวียกหามึงนี่ สลองผมไม่บ่ได้ติ
เร็วๆ บอ
บ่ได้ซะหน่อยบ่
น้อยเดียวก็บ่ได้
3วิบ่ได้ดิ
สามวิ
ตัดผมสองร้อยขอเงินสิบสองบาทซื้อยาเส้นบ่ให้หามเอ้ยจะสิสลองผมใหม่ซะหน่อยบ่ได้เลยไหมขี้ขี้ขนาดวะอืมตัดผมใหม่มาปั่นสาวทำน้อยหามเอ้ยสามวิก็บ่ได้หาดังซีนมึงนี่เฮ็ดจังได๋ตัวญี่ปุ่นบ่นี่อืมอืมหามเอ้ย
เฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ยเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้ ยเมามาใส่อีกหื
เออ
ข้ออ่อนอย่างเสียกี่เหล่าเมาเมามาใส่
เอิ้นงานเขาน่ะ
เฮ้ยงานให้อีกนั่งลง
เนี่ย
อืม
โอ้
นั่งลงเอ้ย
อีหยังอ่ะนะ
โต๊ะญี่ปุ่นวาดแบบอยู่นี่ท่านได้อยู่นี่
โต๊ะญี่ปุ่นผีบ้าหยังคือปานปลาคอก็เลย
มาเอา ไม่เอา เฮ้ยโต๊ะญี่ปุ่นเห็นมั้นี่
เอ้ยคนนึกว่าปลาคอ
คอยังไงอีกมีงานอยู่ใส่คือบ่บอกเลยอืม
เห็นแล้วไหมของกูอ่ะ
ท่านแล้วอยู่ท่านได้ขามันอยู่ มีแต่โต๊ะอีสานบ้านเฮาน่ะโต๊ะญี่ปุ่นบ่ได้เขาไปเบิ่งใน YouTube แล้วเสิร์ชเบิ่งหลายช่องแล้วนี่นะบ่ขึ้นให้เห็นจักช่องใน
ฮะ
YouTube อะนะ
เอ้ย
มันเป็นจังไดโต๊ะญี่ปุ่นน่ะหึ
ฮะ
เป็นจังได
โต๊ะญี่ปุ่นกับยังที่เหรอ
ไม่อย่างนั้นน่ะ
โต๊ะญี่ปุ่น
เป็นจังได
เฮ้ย
คือกลุ่มเป็นท่าน
ฮะ
คือกลุ่มจังท่าน
รับหูรับตาเฮ็ดไปทั้งนั้นน่ะ
โอ้ยเจ้าบังส่งเมาเอานอนนอนนอน
แม่แม่ง
เมาแล้วนอนอย่ามาอมหัวคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่งวันแม่งนี่ก็หลายกันมึงบุกขัวมาแก้มเราเลยนะจักบาท
อืมจะกินแต่แมงวันน่ะ
มันกินแมงหมดเลยกู
นอนลงเมาเลยมันอมหัวคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่นะนี่นอนไหม
โอ้ย เฮ็ดให้กูแล้วกูจะได้แบกมือทีเดียวเลย
เฮ็ดอยู่นี่นะนอนลง
เออ
โอ้ยไอ้นอนมันเรื่องรู้เล่าอยู่คนไหม
อืม เออ
มันเป็นจังไดเหรอ
เออ
มันเมาจังซี่คนนี่นะรู้สึกว่าเป็นนั่นคนนี่นะอืมเอ้ารับมาดิ
เอียงอ่ะ
อืม
แล้วไป
หันแล้วอยู่
เอ้ยเนาะ
แก้อยู่บ่หึแก้บ่มีนกแก้ได้
เออ
คือรับนะมีนกแก้ได้เอาอยู่บ่เฮ้ยหาเกลืองัวดีกว่าวะเบื่อมันยังหนิงวะคนที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะมันนอนเฝ้าขี้เดียดแล้วคนขี้เราเนี่ยเฮ้ย.